Kick.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับนนท์นะครับ P1 Car Audio สาขาอุดรธานีนะครับณปัจจุบันนี้นะครับนอกจากเครื่องเล่นติดรถยนต์นะครับที่เป็นที่นิยมอย่างเช่น Android หรือว่าเครื่องเล่นวิทยุ Android ติดรถยนต์นะครับณปัจจุบันนี้ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นเครื่องเล่นได้รับความนิยมมากณปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับก็คือ ยี่ห้อ Sony นะครับตัวนี้เป็น Sony แท้จาก ศูนย์เลยนะครับ สำหรับตัว Sony เองนะฮะณปัจจุบันนี้นะฮะได้ทำการผลิตรุ่นใหม่ๆที่ support รองรับการใช้งาน กับโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับนนท์ก็แนะนำรีวิวนะฮะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่ออกมานะฮะจากทาง P1 ของเราเองก็คือ รุ่น XAV-1500 นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้มีอะไรบ้างนะฮะก็ มาดูไปพร้อมๆกันนะฮะตัวนี้ อย่างนี้นะฮะตัวนี้จะเป็น เครื่องเล่นขนาดจอ 2 ดินนะฮะขนาดจอแสดงผลนะฮะ 6.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถเล่นแผ่นนะครับได้ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย กำลังขับนะฮะมาให้ถึง 55 วัตต์คูณ 4 ถือว่าให้มามากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวปรับเสียงเบสเพิ่มเสียง Extra Bass ได้ด้วยนะครับพร้อมกับสัญญาณ RCA นะครับ Pre Out 3 ชุดสัญญาณออกแรงมากนะฮะ2 โวลต์นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชันบลูทูธ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ Android แล้วก็ iOS เชื่อมต่อง่ายแล้วก็รวดเร็วสะดวกสัญญาณรับได้ไกลได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงตัวที่มีฟังก์ชันที่รองรับกับมือถือทั้ง 2 ระบบนะฮะเพิ่มเข้ามา ตัวนี้จะมีชื่อรุ่น ชื่อว่าฟังก์ชันนะครับ Smartphone Mirror Link นะครับตัวนี้ก็คือการ แชร์ภาพจากมือถือเราขึ้นมาแสดงที่ตัว จอเครื่องเล่น Sony รุ่นนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใดๆเพิ่มเติมนะครับ โอเคเปิดมาก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับตัวนี้ของ Sony ต่อมาก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะฮะการใช้งาน กับตัวจอนะฮะ ก็จะมีการกระแทกอะไรมาอย่างดีนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะฮะตัวเครื่องก็ ซีลมาอย่างดีนะฮะตัวนี้ก็มาแกะดูไปเลยดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นต่อไปก่อนฮะ ตัวนี้ก็จะมีสาย ไมค์บลูทูธนะครับการ เวลาโทรศัพท์นะฮะตัวนี้ รับสัญญาณได้ดีแล้วก็เสถียรนะครับตัวนี้ ต่อมานะฮะตัวในกล่องนี้ก็จะมีกล่องที่เป็นสายแจ็คสำหรับ control พวงมาลัยรถนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นชุดปลั๊ก ไฟปลั๊กลำโพงของตัวเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะก็จะเป็นยึดน็อตสำหรับติดตั้งภายในรถนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะก็จะเป็นตัวกันกระแทกนะฮะโอเคครับก็มาดู ตัวเครื่องกันก่อนนะฮะว่าตัวเครื่องมีอะไรบ้าง ดูใกล้ๆตัวนี้เป็น volume หมุนนะฮะ แล้วก็ช่อง USB อยู่ด้านหน้าเลยแล้วก็มี AUX อยู่ แล้วก็ มี AUX อยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับส่วนด้านบนนะฮะด้านบนก็จะเป็น ตัวปุ่ม Home นะฮะด้านบนนี้แล้วก็ ไฟแสดงสถานะยิงรีโมทนะฮะตัวนี้ เป็นแบรนด์ Sony นะฮะตัวนี้ นะครับอันนี้ด้านหน้าด้านข้างนะครับผม พอพลิกมาด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นช่องสัญญาณ RCA ต่างๆนะครับก็จะมีวิทยุ FM สัญญาณซับ วิดีโอ สำหรับตัวนี้ก็ยังใช้งานร่วมกับกล้องถอยหลังได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็มีสัญญาณ RCA ออกนะฮะก็คือ front rear แล้วก็ sub ส่วนตัวนี้ก็เป็น mini jack สำหรับไมค์แล้วก็ control ของมาลัยด้านนี้ก็จะเป็นชุดปลั๊ก ไฟปลั๊กลำโพงเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ในส่วนต่อมานะฮะหลังจากนี้ก็จะเป็นการ ใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะฮะของตัว นี้นะฮะว่า USB ใช้งาน MP3 วิดีโอได้ไหม บลูทูธต่อยังไง แล้วก็ Web Link หรือว่า Mirror Link สามารถใช้งานแล้วก็ทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวรับชมต่อจาก นี้เลยนะฮะ โอเคครับการใช้งานแรกเวลาเปิดเครื่องมานะฮะก็จะให้เลือกภาษาตั้งค่าภาษาก่อนนะครับก็ขอเลือกใช้งานง่ายๆเป็นไทยแล้วกันครับ เราก็เลือกไทยแล้วก็ย้อนกลับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมีโหมดสาธิตการทำงานนะให้ปิดนะครับถ้าไม่ปิดมันก็จะสาธิตระบบของ Sony นะครับ ตั้งค่าวันที่เวลาณปัจจุบันนะฮะขั้นตอนพื้นฐานก็ ประมาณนี้แล้วก็กดตกลงได้เลยครับ ปิดครับผม พอเราเปิดมานะฮะหน้า ตัวไอคอนต่างๆฟีเจอร์ต่างๆนะครับก็จะมีวิทยุเสียงบลูทูธโทรศัพท์ USB AUX ปัดมาอีกหน้าหนึ่งก็จะมีกล้องมองหลังแล้วก็การตั้งค่า ทีนี้การใช้งานแรกที่ผมจะสาธิตนะฮะก็คือ USB ก่อนนะครับ เปิดช่อง USB มาเลยนะครับ USB แล้วก็นำ USB ที่เรามีทั้งไฟล์เพลงไฟล์วิดีโอเข้ามาได้เลยครับผม ก็เสียบเข้าช่องปกตินะครับ โอเคพอเสียบเข้ามาแล้วก็เลือกไปไอคอนที่เป็น USB นะครับ ก็รอให้มันโหลดตอนนี้ก็เป็นการฟังเพลงที่เป็น MP3 อยู่นะครับ ก็สำหรับไฟล์ ที่เราเป็นไฟล์เพลงนะฮะก็จะเป็นไฟล์ชื่อนั้นที่เราโหลดมาเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิดีโอนะฮะตัวนี้วิดีโอเราก็เลือกมาที่ Movie Video เนี่ยนะฮะ ก็สามารถกดวิดีโอที่มีอยู่ใน USB เราได้เลยนะฮะ สำหรับวิดีโอก็ถือว่าภาพคมชัดแล้วก็มีความละเอียดสูงนะครับ สำหรับ ย้อนกลับมาที่เป็นไฟล์เพลงก่อนนะฮะหรือว่าเป็นเสียงนะฮะ เวลาขับรถตอนคืนท่านผู้ชมกลัวไฟจอแยงตานะฮะก็มีวิธีปิดพักหน้าจอนะฮะก็ กดปุ่มวอลลุ่มตรงนี้นะฮะลงไปหนึ่งครั้ง พอกดมาก็จะมีให้เลือก การใช้งานอื่นๆของตัวนี้อีกทีนะครับ ก็สามารถ พักหน้าจอโดยการแตะตรงนี้นะฮะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เสียงก็ออกปกตินะครับ กดกลับมาก็ตรงไหนก็ได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับสำหรับ AUX ก็ให้นำสาย AUX นะฮะอย่างเงี้ยนะครับ เสียบเข้าไปฝั่งหนึ่งก็เข้าตัวเครื่องเล่นไปเลย ฝั่งหนึ่งก็นำโทรศัพท์มานะฮะ ตัวโทรศัพท์เองก็ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ผ่านช่อง AUX การฟังเพลงนะครับ ก็เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะอันนี้เสียบแล้วนะ นี่นะครับ ก็สามารถเลือกฟังเพลงผ่านมือถือเข้ากับจอนี้ได้แล้วครับ จะเป็นเฉพาะเสียงนะฮะไม่มีภาพนะครับตัว AUX แล้วเราก็เลือกเข้าโหมด AUX นะครับที่ตัวเครื่องเล่น ก็เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็รับฟังเพลงนะฮะผ่านช่องทาง AUX นะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ทั้งฟังเพลงแล้วก็การโทรศัพท์นะครับ มีขั้นตอนต่อไปนี้เลย เข้าไปที่บลูทูธนะฮะ แล้วก็จะมีคำว่าเชื่อมต่อซ้ำกับตั้งค่านะครับ มือถือของเรานะฮะ มือถือของเรานะครับ ทุกเครื่องจะมีบลูทูธอยู่แล้ว ให้ไปที่ตั้งค่าแล้วก็เข้าไปที่บลูทูธนะครับ แล้วก็ทำการเปิดบลูทูธของมือถือก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้มือถือทำการค้นหานะครับ กับตัวจอ Sony นะครับนะฮะเปิดจับคู่นะครับ อย่างนี้ ทีนี้ชื่อบลูทูธของตัวนี้ก็จะเป็น XAV 1500 นะครับทำการเชื่อมต่อเลยครับ จับคู่เสร็จปุ๊บก็แจ้งเตือนที่มือถือนะฮะว่าจับคู่นะครับ ก็ทำการจับคู่ตกลง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถฟังเพลงผ่านมือถือ รวมไปถึงการโทรศัพท์ผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธกับ Sony ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ฟังเพลงเลยผ่านบลูทูธ นี่นะครับ
เจอหน้าเธอหัวใจ ฉันสั่นจึง
โอเคครับขั้นตอนต่อมานะครับก็คือที่บอกไปต้นคลิปนะครับมีฟังก์ชัน Web Link หรือว่า Smartphone Mirror Link เพิ่มเข้ามานะครับวิธีทำและขั้นตอนการทำนะครับก็คือ 1 ในการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ สาย Data นะครับ เส้นหนึ่ง สลับเสียบโทรศัพท์รุ่นนั้นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในมือถือของเราเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะฮะให้โหลดคำว่า WebLink เข้ามาในมือถือก่อนนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ให้โหลดติดตั้งในมือถือก่อนนะครับ หลังติดตั้ง WebLink ในมือถือเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ทำการนำสายนะฮะมาเสียบเข้าช่อง USB ได้เลยนะครับ ก็ปลายสาย แล้วก็ปลายสายด้านหนึ่งก็เสียบเข้าหลัง เสียบเข้ามือถือของเรานะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ในมือถือก็จะแจ้งเตือนให้เรา อย่างมือถือของผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ มันก็จะมีให้ชาร์จเท่านั้นโอนย้ายไฟล์โอนย้ายรูปภาพเราจะทำการโอนย้ายไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการตกลงนะฮะก็จะแจ้งเตือนมาอย่างนี้ ตกลงนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยอนุญาตนะครับอนุญาตนะครับ อนุญาตไปเรื่อยๆครับผม ก็ตอนนี้ทำการดาวน์โหลดก่อนนะฮะก็จะโหลดเข้าหน้าอีกทีนึงนะครับ เชื่อมต่อแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ ในมือถือเราก็จะเป็นหน้า Web Link อย่างนี้เราก็ปล่อยไว้เลยนะฮะมือถือเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว เรามาเล่นผ่าน จอได้เลยเรามาเล่นผ่านตัวจอได้เลยนะครับตัวจอก็จะมี Music Play Video Play YouTube นะครับ ตัวนี้ก็เราเข้าไป YouTube เลยง่ายๆนะฮะ แล้วเข้าไป YouTube ก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วก็ทำการค้นหาชื่อเพลงหรือว่าวิดีโอที่เราจะรับชมได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะผมจะค้นหาชื่อเพลง สักหนึ่งเพลง โอเคเพลงก็มาแล้วนะฮะเราก็สามารถเลือกเพลงได้เลยนะครับ ลืมบอกไปนะฮะในมือถือของเราต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือ มีเน็ตในมือถือก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับความพิเศษของ WebLink ของตัว XAV 5 XAV 1500 ที่เป็นรุ่นใหม่ของ Sony นะครับ ตัวนี้ถ้าทำการเชื่อมต่อแบบนี้แล้วนะครับ YouTube ในปกติที่เราดูจะมีโฆษณานะครับ แต่ตัวนี้เป็น No โฆษณาไม่มีโฆษณาครับ ฟังเพลง วิดีโอ MV ยาวๆครับ ไม่ต้องมีโฆษณารบกวนแน่นอนครับผม โอเคสำหรับตัวนี้ก็นอกจากที่ วิธีการฟัง YouTube แบบเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็ยังสามารถทำการ สะท้อนจอจากมือถืออย่างนี้นะฮะขึ้นไปที่จอ Sony ได้เลยนะครับ ก็อย่างนี้นะฮะปัดเลื่อนได้ครับจากตัว มือถือเองหรือ ตัวเครื่องเล่นเองนะฮะก็เล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับภายในนี้ยกตัวอย่างเอา YouTube แล้วกันครับง่ายๆใช้ประจำแผนที่ Google Map ก็ได้นะครับYouTube อย่างนี้ฮะก็จะขึ้นมาหน้าจอของเราอย่างนี้ นะฮะหน้าจอของเราจะโชว์ยังไงเครื่องเล่นก็โชว์อย่างนั้นนะฮะ ปัดเคลื่อนลงอะไรได้หมดครับผม นะฮะ ใช้งานง่ายครับ ย้อนกลับไปดูแผนที่แล้วกันแผนที่ แมปแผนที่ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับโดยรวมทั้งหมดถือว่า สำหรับผมเองถือว่าดีแล้วก็ คุ้มค่าแน่ๆในการติดตั้งหรือว่าซื้อไปใส่รถของท่านผู้ชมเองนะครับสำหรับตัว Sony XAV 1500 นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าต้องการสั่งซื้อ โทรสอบถามสินค้า P1 สาขาอุดรธานีนะครับโทร 0986019639 เว็บไซต์ www.carpromarket.com นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ